ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ ร้อนอยู่นะคะ วันนี้เนาะก็อากาศเปลี่ยนแปลง FC บางท่านนะคะ ถามจ๋ามาว่าจ๋าไม่สบายหรือเปล่านะคะ ก็ มันจะมีอยู่1วันนะที่ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วคราวนี้ จ๋าไปเก็บผ้านะคะ แล้วก็ออกมากลางนา แล้วคราวนี้โดนฝนนิดเดียวเองนะคะ เป็นไข้เลยแต่ว่านะคะไม่ใช่โควิดแน่นอน 100% นะคะ แต่ว่าดีแล้วนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วเนาะก็ขอบคุณนะคะ FC ที่เป็นห่วงเนาะเพราะว่าบางทีจะอาจจะไม่ได้ตอบ คอมเมนต์ของ FC นะคะ บางท่านเนาะที่ คอมเมนต์มาด้วยความเป็นห่วงนะจ๋าก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วก็พร้อมจะทำคลิปให้ FC ทุกท่านนะเอาไว้เสี่ยงโชคกันนะคะ วันนี้เนาะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากอีกแล้ว ก็จ๋าดูข้อมูลมา มันจะมีข้อมูลที่แบบว่า วันนี้จะฟันตัวไหนบ้างนะคะ แต่ละสำนักใช่ไหมแล้วคราวนี้ ถ้าใครอยากลองฟันเลข3ตัวนะคะ ลองดูคลิปนี้ดูนะคะ บอกครั้งเดียวนะ ซึ่งถ้าเป็นชุด3ตัวเนาะลองเอาไปฟันดูก่อน เพราะว่างวดนี้อ่ะ มันงวดที่แล้วเนาะมันพลาดไปนิดนึงนะคะนิดนึงเนาะ ไปชอบตัว983ซะอย่างนั้นนะคะ แต่เสียดายเนาะถ้าออก083นะ FC น่าจะได้โชคกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วใครที่รอเลขระวังอั้นนะคะงวดนี้ จ๋าจัดให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้จ๋ารอแบบว่าเสียงโอเคโอเคก่อนเนาะเพราะว่าเสียงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เสียงเพิ่งจะกลับมาเนาะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาดูแนวทางทั้งหมดที่จ๋าลองเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าชุด3ตัวนะ ดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจ๋าจัดให้
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะ อันนี้จะเป็นชุดของแอดฟ้าใหม่นะคะ ชุดเน้นจะมี 89 87 แล้วก็ 82 นะคะ แต่ถ้าเน้นเลยจะ วิ่ง 8 นะคะ เลขชุดเดียวที่หลายท่านถามมา แต่ถ้าเน้นจริงๆ จะเน้นที่ 89 ต่อมานะคะสำหรับของแอดแมวแมวนะคะงวดนี้หวยไทยงวดวันที่ 17 เดือน 2 นะ เน้นตัวเจาะนะคะ นั่นก็คือ 08 นะ ก็จะมี 68 แล้วก็โดยรวมนะคะจะเป็น 21 17 01 แล้วก็ 77 นะคะ เน้น 3 ชุดนะคะ ก็จะมี 68 08 แล้วก็ 77 นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเน้นเนาะ ก็ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าจะเน้นหางเดียวนะคะ ก็ลองลุ้นดู ต่อมาแอดปัญญาแอดปัญญานะคะงวดนี้ 17 เดือน 2 65 ตัวเด่นนะคะ เด่น 4 ถ้าเป็นชุดล่างนะจะเป็น 41 45 49 ลองนะคะ จะลอง 7 บนนะคะจะเป็น 73 79 แล้วก็ 75 เด่นล่างจะมี 3 ชุด ลองบนจะมี 3 ชุดนะคะ อันนี้ก็ใครชอบก็จัดเลย ต่อมานะคะงวดวันที่17กุมภานะคะชุด3ตัวจะเป็น840ถ้าชุด2ตัวตัดจาก3ตัวนะคะจะเป็น40 48 84นะคะแล้วก็08อันนี้ก็ให้ลุ้นหางเดียวถ้าเป็นของคนไทยบ้าน คนไทยบ้านชุดนี้ของแท้นะคะจะมี4 5 2 5 1 4นะคะแล้วก็5 2 1 4 1 5 7 9แล้วก็59อันนี้นะคะชุด2ตัว3ตัวใครชอบก็จัดเลย ต่อมาสำหรับแนวทางนี้รัฐบาลไทยวิ่ง1ถ้าเน้นๆนะคะจะเน้นที่17ถ้า3ตัวนะคะจะเป็น617ชุด2ตัวนะจะมี15 16แล้วก็17ชุด2ตัว3ชุดนะคะแต่เน้นที่สุดก็จะเป็น17ของเน้นน้อยนะคะซื้อหวยยังโยมที่หลายท่านบอกว่าเอ้า จะเป็นชุดปลอมชุดเก่าชุดใหม่นะคะแต่อันนี้นะคะจริง 100% ก็จะเป็น938 382ชุด2ตัวนะจะเป็น38 82แล้วก็27นะคะ ต่อมาของหนุ่มชุมแพนะคะก็ ของหนุ่มสุพรรณล่างเน้นๆนะคะหนุ่มสุพรรณเนาะ84แล้วก็85ลุ้นดูนะคะของแอดภูมิอาจารย์ภูมินะคะ วันนี้ฟันที่6ให้มา3ชุด2ตัว3ชุดนะ64 65แล้วก็61ถ้าจะเน้นนะ64ตัวรอง65นะคะ61ก็จะเป็นตัวเต็มนะคะ เลขดังวันนี้นะ มาดูเลย มี98 97 61 41 39 56 82 52 71แล้วก็59อันนี้จะเป็นเลขดังทั้งหมดนะคะสำหรับงวดวันที่17กุมภา65นะคะแต่ว่าวันที่ผิดนะระหว่าง16กับ17นี่เองแค่นี้นะคะแต่ว่าเลขดังนะทั้งหมดเนี้ยให้เพื่อนๆดูก่อน ต่อมาเลขปลดหนี้เลขปลดหนี้นะคะงวดนี้3ตัวบนจะเป็น247 249ถ้า2ตัวล่างจะเป็น24 26 28ถ้าของแอดลำแพนนะคะฟันวิ่งบนจะเป็น4กับ3ถ้าวิ่งล่างจะเป็น1กับ5บนเน้นๆจะเน้น4ล่างเน้นๆจะเน้น1นะกอดเอาไว้แน่นๆเลย ถ้าชอบก็ให้จัดนะคะสำหรับของแอดลำแพนเนาะ ก็เข้าค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมายิ่งรักยิ่งห่างนะคะ1กุมภานะ จะให้แนวทางมาเข้าที่08กับ03นะรวยๆบนล่างเลย วันนี้นะคะตามต่ออันนี้จะเป็นชุดบนนะคะ47 41 17 16ขออีกงวดรวยๆนะคะอันนี้นะให้มา4หาง4ชุดอันนี้สำหรับเลขบนนะ ถ้า ใครชอบนะคะก็ให้ลองจัดดูเนาะก็4 7 4 1 1 7 1 6 4หางแต่ถ้าชุดล่างนะคะ ล่างวิ่ง9นะคะ ก็จะเป็น93 94 97แล้วก็25เนาะอันนี้ก็ถ้าชอบก็ให้จัดนะคะ4ชุดเนี้ย ถ้า9จะมาเนาะ ก็จะเป็น97หรือเปล่านะคะลองลุ้น และส่วนแตงนะคะส่วนแตงจะเป็น419 726 416แล้วก็279ชุด3ตัวนะ4ชุดถ้าชุด2ตัวจะเป็น92 93 62 37แล้วก็15 16 19อันนี้ชุด2ตัว7ชุดนะคะ3ตัว4ชุดอันนี้ก็เอาไปลุ้นนะคะ ต่อมานะคะอีก1ชุดของวันนี้นะ จัดไปนะคะ งวดวันที่17กุมภาชุด3ตัวนะจะเป็น517กับ417นะคะ อันนี้จะมาไหมก็ขอให้มานะคะอีก1ชุดนะจะเป็นของแอด1ที่เป็นชีต่ายนะคะชุด2ตัวล่างตรงๆนะคะจะเป็น17 22 26แล้วก็27 81 82 86แล้วเพื่อนๆดูนะคะตรงที่มีปากกานะคะหมึกสีเหลืองก็ให้ลุ้นนะคะ4ชุดนะจะมี17 22 26แล้วก็86นะคะอันนี้ดูเป็นตัวเน้นเอาไว้ ต่อมานะคะสำหรับคู่โต๊ดบนนะคะ1ชุดนะอาจารย์เจริญศิลป์นะ ถ้าคู่โต๊ดบนจะเป็น15กับ16ถ้าชุดของอาจารย์นะคะเจริญศิลป์ก็จะวิ่งบนล่างนะจะเป็น1กับ2จับคู่บนล่างจะเป็น51 71 41นะคะ52 72 42ถ้า3ตัวจะเป็น851กับ671ใครอยากได้ชุด3ตัวที่เอาลงให้นะคะก็มาตามกันต่อมาฟังกันต่อเลยนะคะ
นะคะ หลังจากที่ดูแนวทางไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรามาดูนะคะว่า งวดนี้นะคะไม่ว่าเจ้าไหนสำนักไหนอย่างเงี้ยบางสำนักจะฟัน5ใช่ไหมจะฟัน5มา แล้วคราวนี้บางเจ้าอ่ะบอกว่า confirm มาว่า1มา 1,000,000% นะแล้วคราวนี้ถ้าหากว่า ทั้งหมดเลยอ่ะเนาะฟัน5ฟัน1นะแล้วถ้าอยากจับชุด3ตัวอยากถูก3ตัวอย่างเงี้ยจะเอาตัวไหนใส่นะคะ ถ้าหากว่าบางเจ้าให้1มานะแล้วก็บางเจ้าบางสำนักนะให้5มาใช่ไหมคะ งวดเนี้ย3ตัวนะคะฟันลองฟันไว้ก่อนนะไปซื้อล็อตไว้สัก1ใบก่อนนะคะ157นะคะ157อันนี้ลองฟันนะลองฟันก่อน157 175ซึ่งบางเจ้าบางสำนักอะฟันหางเดียวมาที่5775นะคะแล้วคราวเนี้ย ถ้าหลายท่านเนาะบอกว่าอยากถูกหวย3ตัวอะไรเงี้ยลองดูส่วนของป้าม่วงนะต้องรอข้อมูลนะคะเพราะว่า บางทีก็มีข้อมูลมาฝากนะบางทีก็อาจจะไม่มีอันนี้ก็เลย บอก FC เอาไว้นะคะฝากไว้นิดนึงนะเพราะว่า บางทีข้อมูลอาจจะมาเยอะนะเพราะว่าถ้าเลขเข้าอ่ะค่อนข้างที่จะปลอมเยอะใช่ไหมคะก็ต้องรอดูก่อนนะคะว่าข้อมูลอ่ะมาจริงหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่อยากให้ FC เสียเงินนะคะเสียเงินจากชุดปลอมเยอะนะคะอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวยังไงนะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะไม่ว่า จะไล่ไม่หมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยนะไต้หวันเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะหลายท่านบอกว่า อ่ะ เดี๋ยวจะมีคลิป Q&A นะคะที่ FC บอกว่าอยากรู้เรื่องลึกๆของจ๋ามากนะคะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจัดให้นะคะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นคลิปไหนนะก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่า Q&A อ่ะคำถาม FC ถามมาไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางแชทส่วนตัวหรือว่าทางคอมเมนต์ YouTube นะเยอะมากนะคะที่ FC แบบ ถามมาแล้วจ๋ายังไม่ได้ตอบนะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะมีคลิป Q&A นะคะให้ FC ทุกท่านอ่ะ ได้คุยกันนะคะว่า อยากถามอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะมี Q&A นะเพราะว่า FC ถามมาเยอะมากสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะ157เลขหน้าลุ้นนะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ